สวัสดีค่ะ เข้าสู่ฤดูหนาวทีไรนะคะ เมนูนี้ต้องมาจ้าค่ะ
แกง
วันนี้คุณแม่ก็ช่วยด้วยหั่นเผือกแล้วก็มันนะคะ
ช่วย
วันนี้เราจะใส่เผือกแล้วก็มันด้วยนะ
ส่วนหนูนาที่จะใส่ลงไปในแกงจะเป็นหนูนาตากแห้งนะคะ
ไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ ก่อไฟกันเลยค่ะทุกคน ส่วนคุณแม่นะคะ ก็จะล้างมันแล้วก็เผือกให้
ส่วนน้องแพทนะคะ ก่อไฟเสร็จไม่รอแล้วค่ะทุกคน ตั้งหม้อกันเลย
บวกกับบรรยากาศเวลานี้ก็ดีดีนะคะ
ท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยจ้ะ ล้างมันเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงในหม้อกันเลย มาที่หนูนานะคะ ก่อนเอาไปแกงก็ต้องทำการล้างก่อนจ้ะทุกคน ส่วนคุณแม่นะคะ ก็ทำงานของตัวเองแล้วความบอกน้องแพทด้วยนะคะ
มี
ว่าเตรียมเผือกมันให้เสร็จแล้วเหลือแต่แกงให้ลูกสาวแกงเองค่ะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ ถือว่าได้โชว์ฝีมือตัวเองแล้วกัน ส่วนเรื่องความอร่อยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยไหมก็ต้องมาชิมด้วยตัวเองแล้วนะคะ ต้มทิ้งไว้สักพักพอใกล้สุกก็ทำการปรุงเลยค่ะ ทุกคน ใส่พริกแห้งนะคะ เกลือจ้า แล้วก็ผงนัวนะคะ แกงหนูนาใส่เผือกใส่มันแบบนี้ขาดไม่ได้เลยคือขมิ้นจ้ะทุกคน เพราะใส่ขมิ้นลงไปในแกงปุ๊บนะคะ สีสันของแกงน่าทานมากขึ้นเลยค่ะ ที่อื่นไม่รู้ว่าแกงเผือกแกงมันกันยังไงนะคะ แต่บ้านน้องแพทใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ เพื่อความละมุนและอร่อยมากขึ้นจ้า และที่สำคัญเลยนะคะ การไม่ให้เผือกคันคอด้วยค่ะ ตอนนี้แกงก็สุกแล้วรสชาติก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาก็ยังน่ากินอีก ต่อด้วยเพิ่มความหอมด้วยผักชีแล้วก็ตึกเลอะหล่านะคะ วันนี้หนูน้อยลูกของน้องสาวนะคะ ก็มากินข้าวด้วยจ้ะทุกคน น้องน่ารักมากเลย ส่วนแกงนะคะ พอคนเข้ากันแล้วคือน่ากินสุดๆเลยจ้า ภาษาไทยจะเรียกว่าแกงเผือกมันใส่หนูนะคะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่า พอคือหน่วยเตลอซือ เป็นแกงที่อร่อยแล้วก็รสชาติละมุนมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยกินนะคะ ลองไปทำตามกันได้นะ รับรองว่าเป็นอีกเมนูที่ถูกใจแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะ ยิ่งฤดูหนาวบรรยากาศเย็นสบายแบบนี้กับข้าวร้อนๆคือเข้ากันมากๆเลยนะคะ มาค่ะทุกคน มีใครสนใจมาทานข้าวด้วยกันไหมคะ